สบายดีทุกคน มื้อนี้เนาะจะมา มาร์กหน้ากัน นี่คือดอนใส่แล้ว ใส่แล้ว ใส่แล้ว อันนี้ก็ยัง โอเค ตัดตัวนี้เลย คือใส่ลายกลับเดี๋ยว ตัวมาร์กหน้า คือแบบ สารสกัดจากหกประเทศทุกคน โอเค เอามามาร์กหน้ากันเลยเนาะ จะได้ยินบ่วะ นี่เนื้อมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ นี่ เห็นปะซองหนึ่งสามารถใส่สองเทื่อ หรือว่าสิใส่เบิดก็ได้ นี่เป็นแบบนี้เลยนี่ เห็นปะ ใส่ให้เบิดทุกคน ตื่นมานี่หน้าเนียน ซองหนึ่งอันใส่สองเทื่อพุ่นนะ โอเค มาใส่กันเลย ตึง อย่ามักครั้งเดียวนะ หน้าสิเบี้ยว ต้องมักทั้งหมด คือมันแต่ถ้ามีเฮาทานี่มันจะเหนียวๆนะ แต่แบบว่าหลังจากผ่านไปสิห้าหกสิบนาทีนี่มันจะเข้าในหน้าเราเลย ตื่นมานี่หน้านุ่ม นี่เห็นบ่ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้หั่นนะใครอยากได้อยู่ฮานอยนี่นะ ใครอยากได้ มาเอาได้ มาเอาได้ <laughs> ดอนดอนดอนมีแจก ดอนมีแจก ดอนมีหลายอยู่ ใครอยากได้ ใครอยากลอง เอาเลย คือแบบดอนฝากเอาให้ แต่ว่า ออกค่าส่งเอง โอ้ค่าส่งก็บ่แพงดอก ถ้าแบบเอาหลายคนก็ประมาณห้าหกพัน แต่ว่าซองหนึ่งนี่คือแพง <laughs> ประมาณอยู่ซองหนึ่ง สามสิบหรือสี่สิบพันกีบ อืม ตัวนี้นะ แต่ว่าถ้า ใครผู้ใดอยากลองนะ มาเอานำดอนได้หรือว่า ถ้านั้นอยู่โรงเรียนอื่นบ่อยากมาเอาเอง ดอนฝากให้ แต่ว่าออกค่าฝากเอง อืม นี่คือแบบ มันจะเหนียวๆแบบนี้ แต่ว่าจากนั้นมันก็ซึมไป มักหน้าทั้งคืน โอ้ย มักหน้า มักหน้ามืดคืนเลยทุกคน บ่ต้องล้าง อืม นี่ นุ่มตึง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 แบบนี้เลย ผม นี่ไง <laughs> ถ้าหลายคนเอาดอนก็ฝากให้ แต่ว่าคนเดียวเอาก็สิฝาก ค่าฝากก็ประมาณอยู่ สิบบาท สิบพัน เก้าพันนี่แหละ พันดง แต่ว่าถ้าเอาหลายคนประมาณนี้ก็บ่แพงฝาก ก็ออกกันคนละสี่พัน พันดง ห้าพันดง ฝากสนีไปให้ นี่ ตึงตึงตึง โอเค ฝันดี มื้อนี้ก็ได้ทรงผมอันนี้ นี่ <laughs> นี่ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ บ๊ายบายพันดีทุกคน ถ้าอยากได้ก็ สั่งเลย ดอนจะแจก แจกฟรีให้ คนละซองซองซองแต่ว่า ใส่ดีทุกคน มัก เบิ่งแต่ซองนี่ก็น่าฮักนะฮะ ไผบ่อยากได้ไผบ่เอา ไผอยากได้รีบเลยนะ ก่อนที่จะเบิดนี่นะ นี่ยังเหลือ ยังเหลือบ่หลายยังเหลือบ่หลาย ถ้าดอนใส่เบิดดอนบ่มีแจกดอก อย่าลืมมาเอากัน